สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า มื้อนี้แม่ขวัญเอารถมาตรวจสภาพค่ะ คือตรวจสภาพทุกปีค่ะ อันอาทิตย์ที่แล้วเอารถเข้าศูนย์มาค่ะ เอารถเข้าศูนย์วันที่8แล้วก็เอารถเข้าศูนย์ไปเช็คอย่างเรียบร้อยค่ะ หมดไปประมาณ 4,100 4,100กว่าๆโคนค่ะ ก็จะประมาณหมื่นกว่า หมื่นกว่าบาทค่ะ หมื่นเกือบ20,000 บาทเนาะ แล้วก็มื้อนี้เอามาตรวจสภาพค่ะ ว่ารถเฮามันสิผ่านบ่มันสิแล่นได้บ่ปีนี้จั่งซี้ค่ะ รถอยู่นี่ค่ะ ตรวจสภาพทุกปีค่ะ นอกจากรถใหม่ รถใหม่บ่ต้องตรวจสภาพอยู่จักเท่าไหร่3 ปี แล้วก็หลังจาก3 ปีก็จะเป็น2 ปีจั่งซี้ค่ะ รถใหม่รถใหม่ ว่ารถเก่าก็ต้องตรวจสภาพทุกปีจ้ะ ว่าสามารถแล่นบนท้องถนนได้บ่มีความเสี่ยงกับการสิพังบนท้องถนนบ่หยังซี้จ้ะ โอเคค่ะปะ นี่ค่ะ มองตรวจสภาพรถ จะประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวประตูเขาก็จะเปิด ช่องนี้รถยนต์ค่ะ ช่องนี้จะเป็นลาสบีน แม่ขวัญเคยมาทำงานทำความสะอาดนี่ค่ะแต่เฮ็ดยามมื้อแลงหลังจากที่เขาอันเลิกงานแล้ว เพราะว่าแถวนี้มันยังสิบ่มีรถนะ มาเริ่มแรกกะเข้าไปเช็คชื่อตรงนั้นก่อนค่ะ ไปเช็คชื่อ เข้าไปแล้วมันสิมีเป็นจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆ เฮาก็เข้าไปเขียน ทะเบียนรถเฮาเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งค่ะ ยังบอกกันเลยว่าแม่ขวัญตรวจอยู่ช่องหนึ่งช่องแรกค่ะ แต่ว่านี่ตรวจออกมาแล้วค่ะ เรียบร้อยในช่องหนึ่ง ช่องหนึ่งช่องสอง ก็มีช่องสามช่องสี่ค่ะ เข้าไปแล้วไปเช็คชื่อ ไปเช็คว่ามาแล้วรถคันนี้มาแล้วจั่งซี้ค่ะ เก่าก็สิขึ้นว่าเฮานัดเวลาเท่าใดไว้ แต่แม่ขวัญเข้าไป book แล้วว่างหันลืมถ่าย เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งใหม่มันสิได้บ่ซั่นดอก อันนี้ มาฮอดเฮาก็ เข้าไปเช็คชื่อก่อนค่ะ เข้าไป เขียนทะเบียนรถว่าเฮามาแล้วรถเฮามาแล้ว เข้าประตูนี่ล่ะค่ะ เข้ามานี่ เนี่ย เขาก็สิ นี่ มี เครื่องจั่งซี้ จั่งรถแม่ขวัญก็เขียนไปเลย G G J G 8 8 1 1จั่งซี้ค่ะ เขียนแล้วก็โอเคไปค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มันก็จะขึ้นปุ๊บปุ๊บมันจะขึ้นว่าเฮา book เวลาไว้เท่าใดเฮาจองเวลาไว้เท่าใดอะค่ะ เรียบร้อย กระถาไปจอดถาเขาเอิ้นค่ะ เป็นห้องเช็คชื่อค่ะ คือยังเฮาเขามาเฮาก็มา ลงชื่อว่าเฮามาแล้ว แล้วเขาก็จะเอิ้นเข้าห้อง1 2 3 4ค่ะ เข้าห้อง <laughs> เช็คสภาพ ห้องน้ำด้วย แล้วก็เข้าไปเนี่ยนะคะ ไปเช็คชื่อ ไปลงทะเบียนว่ารถเฮามาเฮามาถ่าแล้ว มาก่อนเวลาค่ะ มาก่อนเวลา นี่ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้น แม่ขวัญนัดไว้ที่ 10.20 ตอนนี้ 10.13 แล้วค่ะ มาก่อนเวลานิดนึง ว่าสิมาก่อนเวลาจัก20 นาทีค่ะบ่ทันบ่ทัน พ่อใหญ่สองคนเพิ่นก็มาตรวจสภาพ จอบไทยอีพ่อใหญ่ หิมะตกค่ะมื้อนี้หิมะตก ตกโพโพเลยแล้วก็มื่นมื่นมื้อเช้านี่ พาลีโอออกไปย่างกับมื่นค่ะ นั่นพระเจ้ามาฮอดพระเจ้าก็ย่างไป ไปเช็คชื่อค่ะ ไปเช็คชื่อว่าเจ้าของมาแล้ว ว่ารถคันนี้มาแล้ว จองไว้ ไอ้ฝรั่งที่บ้านจองไว้แต่หมู่ก้อนนี่ค่ะ เข้าไปเช็คชื่อค่ะ นั่น 10:17ค่ะ อีก3 นาที จะเป๊ะเวอร์เกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็ไปเข้าศูนย์เมิดไปหมื่นกว่าเกือบ20,000 บาท ค่ะ ก็มาลุ้นกันว่าสิตรวจสภาพผ่านบ่ หมู่แม่ขวัญมาตรวจมื้อ อาทิตย์ก่อนๆนี่บ่ผ่าน แต่ว่าเขาจะบอกว่าไปซ่อมหม้องนั่นหม้องนี้ค่ะ เดี๋ยวไปซ่อมมาแล้วก็มาตรวจสภาพใหม่ค่ะ ให้เวลาเดือนหนึ่งค่ะ ไปตรวจรถไปซ่อมรถมา ค่อยมาตรวจใหม่กูตรวจสภาพใหม่ แต่ว่าของแม่ขวัญนี่ก็ลุ้นค่ะว่าสิผ่านบ่ ช่องสิมาค่ะป้ายไฟเขาจะบอกว่า รถผู้ใดเป็นรถผู้ใดเนี่ยนั่นรถพระเจ้าเข้าไปแล้ว ช่อง4นะคะ เขาสิบอกว่า รถทะเบียนนี่รถทะเบียนนี่เขาช่อง3ช่อง4ค่ะ มีช่อง1ช่อง2อยู่ทั้งพูนค่ะ หน่อยๆหน่อยๆทั้งพูนค่ะ ช่อง1ช่อง2หน่อยๆทั้งพูน มีช่อง3ช่อง4ค่ะ โอ้ช่อง1ช่อง2ทั้งพูนค่ะ ทั้งพูนหน่อยๆรถแม่ขวัญช่อง1ค่ะ ช่อง1อยู่ทั้งใต้เนี่ยได้ไปช่อง1พอดี ก็บอกช่อง1โอ้ช่อง1ช่อง2ทั้งใต้ เปิดแล้วเปิดแล้วปับปับปับ แค่นี้กันเด้อค่ะ แนวติดรองเท้าแม่ขวัญ หลุด เป็นดุม ล้อรถแม่ขวัญก็มีดุมเห็นไหมดุมเหล็ก ดุมเหล็กดุมเหล็ก
รถบางคันเขาก็จะต่อสายกับท่อไอเสียค่ะ เบิ่งควัน ท่อดำดำใหญ่ใหญ่ค่ะ
เจ้ารถแม่ขวัญไปบ่ตรวจล้อ นี่ไปตรวจ ทางใต้ตรวจหยังค่ะ ตรงนี้ถ้าล้อเก่าๆเขาจะตรวจล้อค่ะ ให้มันหมุนๆอยู่ในนี่ บ่ข้างๆน่ะเขายกขึ้นไว้ถ้าแบบว่าเช็คสภาพรถ มันสิยกขึ้นได้ค่ะ คน ยกขึ้นได้ ว่ายกรถขึ้น ยอด ยกรถขึ้นไงที่ตรวจ ท้องตรวจท้อง ตรวจใต้ท้องรถ จั่งซี้แล้วเขาจะมีนะคะ มีกาแฟ มีหม้องนั่งถ่า มีห้องน้ำ ห้องน้ำตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นั่งรอ ข้างในก็นั่งถ่าค่ะ มีกาแฟฟรีกินค่ะ ห้องนั่งถ่าค่ะ แต่ว่าบางเทื่อรถสภาพใหม่ๆก็แป๊บเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้กดกาแฟ มีตู้กดน้ำค่ะ มีน้ำเย็น น้ำเย็นกับน้ำธรรมดา แล้วก็มีตู้กดกาแฟค่ะ แล้วก็มานั่งรอ นั่งรอตรงนี้ แล้วค่ะ นาทีหนึ่งพอดีแหละ เขาก็เปิดประตูทางนี้ให้ ทางนั้นยังปิดอยู่ มันมีสองประตูค่ะ ก็ออกมา อุ้ย เรียบร้อยค่ะ แป๊บเดียวเลยค่ะ นาทีเดียวยกรถขึ้นไปแล้วก็ยกลง แล้วก็แป๊บเดียว ก็ลงมาก็แล้วนี่ เอาจิกลับบ้าน โอ้ย เร็วหายเร็วค่ะ ตรวจแล้วก็คิดเงินเลยค่ะ ตรงนั้นเลย รูดบัตรเป็นส่วนมากค่ะ เพราะเป็นส่วนมากแล้วทั้งหมด นี่ก็สิได้ใบออกมาจังซี่ค่ะ พร้อมใบเสร็จค่ะนี่280 โครน 280ก็ประมาณเกือบพันค่ะ เกือบพัน เกือบพัน นี่เป็นรถแม่ขวัญตรวจสภาพนะคะ แล้วก็จะบอกว่า Godkänd Godkänd ก็คือผ่านค่ะ ทั้งสองอย่าง สองอย่างนี่ค่ะ หัวก็ไปเช็คมาเด้อเนี่ย ตัวนี้ว่ามันซ่อมไปเกือบพันโครนค่ะ เกือบประมาณ 3-4 พันบาท นี่ก็ อันนี้ก็ซ่อมไปมั่งนี่ ก็เลยผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ สุดยอดแล้วก็ รถบางคันนี่ รถบางคันนี่เขาขี่เบิ่งนำค่ะ บางคันที่มันเก่าหลายๆจังซี้ เขาจะขี่รอบนี้เบิ่งค่ะ เขาก็จะขี่เบิ่งนำพนักงานเขา ถ้ารถหลายๆปีวะ ถ้ารถปีบ่หลายจังซี้เขาก็แป๊บๆเบิ่งแป๊บๆก็ผ่านเรียบร้อยจ้ะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้ว ผ่านเรียบร้อยค่ะ กลับบ้านได้ หิมะตกค่ะมื้อนี้ ตกโพะโพะเลย เบิ่งเนี่ย หิมะตก นี่ค่ะ กลับบ้านค่ะ จากไปตรวจสภาพรถมา จะมีเด็กน้อยมาขี่ม้าอยู่เส้นนำหมู่นี้ค่ะ แล้วข้างบ้านเป็นโรงเรียนสอนขี่ม้าค่ะ หิมะลง หิมะลงที่ประมาณ -0 องศาค่ะ -0 น้อยๆ ไปทางลบได้ค่ะ โอ้ย ศูนย์แล้วค่ะ 0 องศาแล้ว มื้อเช้านี้ยังลบหลายอยู่ ตอนนี้ยัง 0 องศา เป็นเดิ่นคอกม้านะมื้อนี้ ทางไปบ้านแม่ขวัญค่ะ เส้นน้อยๆเข้าบ้านค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ อาหารที่ให้นกไว้ค่ะ หิมะลงมาอีกนกก็มาหลายอยู่ค่ะ แต่ว่ามันบ่ไหลบ่นะ เม็ดบักทานตะวัน เม็ดทานตะวันแม่ขวัญบ่ไหลบ่ เดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ